คือให้ลูกอะจำไว้เลยว่า ความดังอะมันเรียกว่า พลังงานก็ได้ พลังงานของเสียงก็ได้ หรือว่าเรียกว่าความเข้มของเสียงก็ได้ คือเรียกได้สองอย่างนะคะ ซึ่งความดังเนี่ยหน่วยจะเป็นเดซิเบล นะ อ่า ความถี่หน่วยจะเป็นเฮิร์ตซ์ ความดังเนี่ยให้จำไว้เลยว่า ถ้า ออกแรงมากเนี่ย ถ้าแรงเนี่ยก็คือดัง อ่า คนละเรื่องนะ เห็นไหม ความถี่ก็คือเร็วใช่ไหม ความดังก็คือแรงนะคะ สั่นแรงจะเสียงดัง อืม อย่างเช่น อย่างเช่นออกแรง ตีวัตถุอย่างเงี้ย แรงมากนะคะ เสียงเนี่ยมันก็จะดังมาก ก็จะไม่เกี่ยวกับเสียงสูงเสียงต่ำ เข้าใจไหม เนาะ อ่า อันนี้ก็คือ อันนี้ก็คือความดังของเสียงนะคะ แล้วก็เวลาที่เขาถามเนาะ เขาจะชอบถามเกี่ยวกับพวก เกี่ยวกับพวกสาย สายกีตาร์ เออ สายกีตาร์ เกี่ยวกับพวกขวดน้ำนะคะ แผ่นโลหะเนาะ อ่ะ ตัวอย่าง ตัวอย่างที่ออกสอบบ่อยนะ ก็คือเขาจะถามว่า อย่างเช่น อ่ะ กีตาร์ สมมุติว่าเหมือนนะคะ อ่ะ สมมุติว่าเหมือนละกัน อ่ะ ถามว่า อ่ะ กีตาร์เนี่ย นะ เอ่อ สายตึง เนี่ย คือดียังไง อ่า อะไรอย่างประมาณนี้นะคะ คือทำไมสายถึงต้องตึง อะไรเงี้ย สายตึงก็เพราะว่าเราต้องการให้เขาเสียงแหลม นะคะ ก็คือเสียงสูงอ่ะ เขาจะมีความถี่เยอะ อันนี้ก็คือความดังของเสียงนะ อ่า เอ่อ ขอโทษลูก ความถี่ของเสียง นะ แล้วก็ น้ำ ขวดน้ำ อันเนี้ย เขาจะชอบ เขาจะถามว่าขวด ขวดไหนเสียงสูงกว่ากัน ถ้ามีน้ำอยู่เต็มแก้วกับมีน้ำอยู่ครึ่งแก้วอย่างเงี้ย อันไหนเสียง เสียงสูงกว่ากัน เขาก็จะถาม เนี่ย ครึ่งขวดเนี่ย อันไหนสูงกว่ากัน หนึ่งกับสอง เนี่ย คำตอบก็คือ สอง นะคะ เพราะว่า สอง เนี่ยเขาเบากว่า เพราะฉะนั้นถ้าเขาเบาเนี่ยเขาจะสั่นเยอะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะถี่ เขาจะถี่เยอะ พอเขาถี่เยอะปุ๊บเขาจะเสียงสูง กับอีกแบบหนึ่งก็คือแผ่นโลหะนะคะ แผ่นโลหะนะ อ่า แผ่นโลหะเหมือนกัน อ่า แผ่นไหนเสียงสูงกว่ากัน หนึ่งกับสอง คำตอบก็คือ หนึ่ง เพราะว่าเขาเล็กกว่านะคะ เล็กกว่าเขาก็จะสั่นเร็ว เขาก็จะเสียงสูงนะ ส่วนอีกอันนึงนะคะ จะเป็นเกี่ยวกับพวกความดัง ถ้าเป็นความดังเนี่ยเขาจะถามในลักษณะของระยะทางเนาะ เหมือนเขาบอกว่า อย่างเช่น A อย่างเงี้ย เป็นจุดกำเนิดใช่ไหม จุดกำเนิดเสียง เขาก็จะถามว่า อ่า เขาก็จะถามว่า ก อ่า ขอ คอ งอ อย่างเงี้ย อ่า ใครได้ยินเสียงดังกว่ากัน เสียงดังที่สุดอย่างเงี้ย ก็คือตอบกอไก่ใช่ไหม เป็นเรื่องของแหล่งกำเนิดเสียงนะคะ ก็คือความดังของเสียงเนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับการออกแรงนั่นแหละนะ ถ้าเกิดว่าเราออกแรงมากอย่างเงี้ย เสียงที่ออกมามันก็จะดัง แต่ว่ามันก็คือขึ้นกับระยะทางด้วยนะคะ ก็คือถ้าระยะมันใกล้อ่ะ มันก็จะได้ยินเสียงดังนะ อันนี้ก็คือจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเสียงนะคะ แล้วก็การทดลองเนาะ แล้วก็มี อืม เรื่องมลพิษนะคะ มลพิษทางเสียง อ่า มลพิษทางเสียง อันนี้จะง่ายเนาะนะคะ มลพิษทางเสียงเนี่ยก็คือเสียงที่รบกวน อ่า เสียงรบกวนนะคะ ซึ่งไม่จำเป็นต้องดังเนาะ ก็คือถ้าดังเนี่ย ถ้าดังเนี่ยก็คือมลพิษทางเสียงแหละ เพราะว่าเขาเรียกว่าไงอะ เหมือนกับว่า คือทุกคนก็ต้องรำ รำคาญเสียงดังมากๆอยู่แล้วนะคะ เราก็จะรู้สึกว่าเขามันรบกวนเราอยู่แล้ว กับแบบที่สองก็คือถ้า ถ้าไม่ดังอะ ก็คือเราไม่ชอบ อืม ซึ่งอันเนี้ยมันจะ มันจะแล้วแต่คนนะคะ อืม ทุกคนมันจะไม่ได้เหมือนกันนะ อันนี้มันก็คือแล้วแต่นะ แบบบางทีอย่างเงี้ย อย่างเช่น เสียงกระซิบอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าบางคนไม่ชอบอย่างเงี้ย ก็ถือว่าเป็นมลพิษทางเสียง คือไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องดังเนาะ แล้วก็ ความดังนะคะ ถ้าเกินเนาะ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ เดซิเบลนะ ย่อเป็น ดี บี นะลูก เดซิเบลนะ ก็คืออันตรายนะ อ่า อันตรายทันทีนะคะ ที่ได้ยินเนาะ ถ้าเกิด เอ่อ แปดสิบ นะคะ เดซิเบลเนี่ย ก็ ก็คือถ้าเกิน แปด ชั่วโมง อ่า ถ้าเกิน แปด ชั่วโมง ก็จะถึงถือว่าอันตราย นะคะ แต่ว่าถ้าเกิดทั่วๆไปก็ ก็ ก็ไม่ได้ ไม่เท่าไหร่เนาะ นะคะ อ่า แล้วก็ เวลาที่เขาถามเนาะ ก็จะมีอีกอันนึงที่เขาจะถาม คือเขาจะถามประมาณว่าถ้าเสียงดังมากๆ เราจะต้องทำไง อันนี้ครูเคยติวแล้ว อ่า ถ้าเสียงดังมากๆ เราต้องทำไง ถ้าเสียงดังมาก นะคะ มันก็จะมี มีป้องหูใช่ไหม อ่า มีอุดหู มีวิ่งหนี นะคะ อ่า ซึ่ง เราจะต้องตอบว่าอุดหูนะคะ เพราะว่า เราเนี่ยคือไม่สามารถที่จะวิ่งเร็วกว่าเสียงได้นะคะ <laughs> เสียงเขาจะเดินทางเร็วกว่าเรา เพราะฉะนั้นถ้าเราวิ่งเนี่ยยังไงเราก็อันตรายอยู่ดีนะคะ โอเคไหม อันนี้ก็จะเป็นเรื่องเสียงที่เราเรียนไปนะคะ ก็ให้ลูกทบทวนเนาะ แค่สอง สองหน้า สอง สอง สามหน้านะคะ อ่า ก็ทบทวนหลายๆรอบนะ จะได้ จะได้เข้าใจแล้วก็จะได้ไม่ลืมนะคะ ก็คือถ้าเราเข้าใจหลักอะ เราก็เข้าใจหลักกันแค่ว่า คือเสียงมันเกิดจากการสั่น แล้วมันก็ต้องมีตัวกลาง ซึ่งตัวกลางเนี่ยของแข็งจะดีที่สุด รองมาเป็นของเหลว แล้วก็รองมาเป็นแก๊ส แล้วตัวกลางอะ คือถ้าไม่มีตัวกลาง อย่างเช่นในอวกาศอะ ก็คือมันจะไม่สามารถที่จะเกิดเสียงได้ แล้วเสียงมันก็จะเรียนเรื่องความถี่ ความดัง อะไรเงี้ย ซึ่งถ้าเราเข้าใจว่าความถี่มันเกิดจากความเร็วในการสั่น ถ้าวัตถุสั่นเร็ว เขาก็จะมีความถี่เยอะ เสียงก็จะสูง ซึ่ง ซึ่งวัตถุที่จะสั่นเร็วก็คือเขาจะต้องเบา ต้องตึง ต้อง มีขนาดเล็กอะค่ะ เขาก็จะสามารถเคลื่อนที่ได้เร็ว ถูกไหม กว่าของที่มีขนาดใหญ่ เนี่ยเขาก็จะเสียงจะสูงกว่า แล้วก็ถ้าเป็นความดังก็คือ ออกแรงมาก ตีแรงๆเนี่ย เขาก็จะดัง อ่า ตรงเนี้ยก็คือแค่แยกให้ออกนะคะ ว่าอะไรเป็นความถี่อะไรเป็นความดัง ก็ ก็พยายามทบทวนนะ แล้วก็จดลงสมุด เพราะว่าคือครูฝ้ายให้คะแนนนะ อืม จดลงสมุดวิทย์ นะคะ แล้วเจอกันครูก็จะกรอกคะแนนอันนี้ให้ โอเค เข้าใจนะลูก